อาถรรพ์ของพลอย ตอนที่ 35 เล่าเรื่องโดย คนหาพลอย ตอนที่แล้วผมเล่าถึงตอนพบพระพม่าแก่ๆรูปหนึ่งนะครับ ท่านพาผมเดินมาอีกที่หนึ่งผมก็ต้องตกตะลึงอีกครั้งกับภาพเบื้องหน้า ที่ผมเห็นนั้นนี่มันนรกหรือสวรรค์กันแน่ ผู้คนมากมายแต่งตัวสวยงามยังกับนักแสดงละครหรือลิเก เดินกันไปมาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส บางคนก็กำลังยืนคุยกัน บางคนก็กำลังนั่งคุยกัน สถานที่ก็สวยงามเหลืองอร่ามไปทั่ว ประดับด้วยภาพลวดลายวิจิตรพิสดารสวยงามมาก และพระท่านก็เอ่ยพูดขึ้นมาว่า ดูทางนี้สิ และชี้มือให้ผมดู ผมมองตาม เห็นท้องพระโรงขนาดใหญ่ พื้นปูพรมอย่างดี มีคนแต่งตัวสวยงามนั่งอยู่บนพื้นหลายสิบคน หันหน้าไปทางเดียวกัน เบื้องหน้าของพวกเขามีบัลลังก์สีทองขนาดใหญ่แกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรพิสดารสวยงามมาก บนบัลลังก์มีหญิงชายคู่หนึ่งแต่งตัวเหมือนลิเกกำลังนั่งว่าความ สั่งการอะไรสักอย่างหนึ่งกับพวกที่นั่งอยู่บนพื้น และพระท่านก็เอ่ยพูดต่อไปว่า ที่เธอเห็นบนบัลลังก์นั้นคือกษัตริย์และราชินีของพม่าองค์สุดท้าย ท่านบอกชื่อกษัตริย์และราชินีแต่ผมจำไม่ได้แล้ว ในสมัยก่อนนี้มีสภาพสวยงามแบบนี้และบัลลังก์นั้นก็ทำด้วยทองคำจริงๆ แต่ว่าราชินีเป็นคนโหดร้ายริษยาอาฆาตแค้นและหึงหวง และด้วยเวรกรรมที่ได้ทำกันไว้ มีการฆ่าล้างโคตรกันอย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ และต่อมาก็เกิดจลาจลขึ้น เมื่อท่านพูดจบผมเห็นผู้คนวิ่งกันขวักไขว่ไปมา มีนักรบโบราณของพม่ากำลังฆ่าฟันกันเองล้มตายเกลื่อนไปทั่วบริเวณ ผู้คนกำลังหยิบฉวยข้าวของและขนออกไปด้านนอกอย่างไม่มีใครห้ามปรามแต่อย่างใด มีชายฉกรรจ์ตัวใหญ่หลายสิบคนกำลังหามบัลลังก์ทองนั้นออกไป ท่านพูดต่อไปว่า บัลลังก์ทองนั้นก็โดนพวกต่างชาติขนเอาไป ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ภายในพระราชวังแห่งนี้นั้น ผู้คนหยิบฉวยขนเอาไปเป็นของตัวเองจนแทบไม่เหลือ เมื่อท่านพูดจบภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็หายไป บรรยากาศกลับมาเป็นปกติ มีเพียงผมและพระเท่านั้นที่ยืนอยู่บริเวณซึ่งเคยเป็นท้องพระโรงเก่า ผมถามท่านว่าทำไมผมต้องเห็นภาพพวกนี้ด้วย ท่านตอบว่าอยากให้เธอช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งจะได้ไหม ผมตอบว่าหากผมทำได้ผมจะทำให้บอกมาเถิด ท่านตอบว่าทุกๆเช้าอาตมาจะเดินรับบิณฑบาตผ่านหน้าโรงแรมที่เธอพักทุกเช้า ผมรีบพูดขึ้นมาว่าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าผมขอนิมนต์ท่านรับบาตรหน้าโรงแรมด้วย ท่านยิ้มและพยักหน้ารับและพูดต่อไปว่า พรุ่งนี้ช่วยตักน้ำในคูรอบพระราชวังนี้ให้สักแก้วหนึ่งด้วยจะได้ไหม ผมตอบว่าได้ครับ ผมจะตักให้ ท่านพูดต่อไปว่าเรื่องราวที่เธอเห็นนี้ต่อไปภายหน้าเธอจะรู้เอง เธอเดินกลับไปทางนี้เถิด พวกเขารอเธออยู่ เมื่อท่านพูดจบก็ชี้มือบอกทางให้ผมเดินกลับ ผมก้มลงกราบท่านและเดินกลับ ผมเดินมาได้ 4-5 ก้าวก็หันไปมองท่านอีก แต่ก็ไม่พบท่านแล้ว ผมหันหน้าเดินกลับมาเรื่อยๆ แปลก บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย บนต้นไม้ก็มีเสียงนกร้องอยู่มากมาย รูปปั้นสิงโตก็ดูเหมือนอมยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ตำหนักแต่ละหลังถึงจะดูเงียบแต่ก็ไม่วังเวงเหมือนตอนเข้ามา ผมเดินมาได้สักพักก็พบพวกญี่ปุ่นและพม่านั่งคอยอยู่ ท่าทางพวกเขายังเหนื่อยอยู่และมองมาที่ผมด้วยท่าทีแปลกๆ ผมทำเฉยๆเหมือนไม่รับรู้เรื่องอะไรที่เกิดขึ้น และชวนพวกเขาเดินกลับโรงแรม เมื่อเดินมาถึงโรงแรมพม่าหัวหน้าทีมสำรวจก็พูดขึ้นมาว่า รู้สึกไม่สบายใจอยากให้ทุกคนไปไหว้พระกันก่อนดีกว่า ไม่มีใครปฏิเสธทุกคนพยักหน้ารับ พม่าเรียกคนขับรถ บอกให้พาพวกเราไปไหว้พระที่เจดีย์มหามุนีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมที่พักเท่าไรนัก และเมื่อไปถึงที่เจดีย์มหามุนีนี้ใหญ่พอๆกับที่บาโก้หรือหงสาวดีที่พระเจ้าบุเรงนองสร้าง แต่ก็เล็กกว่าเจดีย์ชเวดากองในย่างกุ้ง หน้าเจดีย์ด้านในมีพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชรอยู่หนึ่งองค์ ถูกปิดทองคำเปลวเหลืองและหนาไปทั้งองค์ มีเครื่องประดับทำด้วยทองคำฝังอัญมณีต่างๆเต็มไปทั้งองค์ ยกเว้นแต่บริเวณใบหน้าที่ดูสดใสมาก พวกพม่าอธิบายให้ฟังว่าพระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่าพระมหามุนี ทุกๆเช้าจะมีพวกชาวบ้านและเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดบริเวณใบหน้าให้สดใสและสะอาดอยู่ตลอดเวลา เพราะเชื่อกันว่าหากวันใดที่ใบหน้าท่านหมองคล้ำไม่สดใสบ้านเมืองจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้น จึงต้องทำความสะอาดใบหน้าท่านอยู่ตลอดเวลา พวกพม่าพาเราเข้าไปนั่งไหว้ด้านหน้าองค์พระ พม่าหัวหน้าทีมบอกว่าเมื่อไหว้พระเสร็จแล้วขอให้ทุกคนนั่งทำสมาธิสัก10 นาทีแล้วค่อยกลับ ทุกคนพยักหน้ารับคำ รอบๆบริเวณก็มีพวกผู้คนที่มาไหว้พระมานั่งทำสมาธิกันอยู่มากพอสมควร แม้แต่พวกชาวต่างชาติที่เป็นพวกฝรั่งก็มี เมื่อผมกราบพระเสร็จและนั่งทำสมาธิได้สัก1 นาที จิตผมก็สงบเป็นสมาธิ ผมมองเห็นทหารนักรบโบราณเต็มบริเวณลานเจดีย์ เป็นกองทัพขนาดใหญ่มีทหารเป็นหมื่นๆคน แต่ละคนนั่งคุกเข่ากราบพระ ผมได้ยินพวกเขาขอพรจากพระดังๆว่า ขอให้รบชนะคนไทยขอให้รบชนะยูเรีย ผมลุกขึ้นยืนและพูดออกไปว่า จะไปรังแกเขายังมีหน้ามาขอพรจากพระอีก มีเสียงคนผู้หนึ่งมากระซิบที่ข้างหูผมว่า ขอให้เธออโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันด้วยเถิด อย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย ผมหันไปมองตามเสียงนั้น ผมเห็นพระแก่ๆรูปที่พบในพระราชวังนั้นนั่นเอง มายืนอยู่ข้างๆผม ผมพยักหน้ารับคำ ท่านพูดต่อไปว่าเมื่อก่อนนี้ก่อนที่พวกเขาจะออกไปรบ พวกเขามาขอพรจากที่นี่และที่เจดีย์ทั้งสองแห่งในทั้งที่บาโก้และย่างกุ้ง หากเธอไปที่นั่นอีกขอให้เธออโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันด้วยเถิด และเมื่อท่านพูดจบภาพของนักรบโบราณพวกนั้นก็หายไป ผมนั่งทำสมาธิต่อและเมื่อจิตผมเป็นสมาธิ ผมอธิษฐานว่า ณ ที่แห่งนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแผ่นดินนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมทั้งหลายที่ได้ทำกันไว้แต่ชาติก่อนในอดีต แทนคนไทยทั้งประเทศด้วย และไม่ขอจองเวรซึ่งกันและกันอีก ขอให้ท่านทั้งหลายจงไปผุดไปเกิดในที่ที่ท่านทั้งหลายชอบด้วยเถิด